หยุดครับ เป๊ะเลย เฮ้ยยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง
จุดหนึ่งลูกไปยังไม่ได้ ยังไม่นิ่งยังไม่นิ่ง เอาใหม่เลยเอาใหม่
เอาไหม
ชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองครับ
อ่าฮะ
วันนี้ชกพิกัด
126
มาสอบเกินไป
จุดสอง
.2 นะก็สบายสบาย
ครับ
ไฟต์ก่อนที่เราไม่ได้ชกนี่ทำเท่าไหร่นะ ร้อยเท่าไหร่
126
126เหมือนกันหลายคนเขาก็เป็นห่วงเราเรื่องทำน้ำหนัก2รอบมันจะเป็นยังไง
มันเว้น2อาทิตย์ครับ
มันเว้นตั้ง2อาทิตย์เลยก็เลยไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
ไฟต์นั้นจะเจอกับใครนะ
สุภาชัยเล็ก
เจอสุภชัยเล็กสุภชัยเล็กทำน้ำหนักไม่ได้วันนี้มาเจอใครครับ
สิงห์พยัคฆ์
เลยเจอสิงห์พยัคฆ์เลยคิดว่าหนักกว่าเดิมไหม
ก็ปกติครับ
ปกตินะเราซ้อมอยู่ไหนครับ
ที่เด็กเก่า
ก็ครูปังครูซ้อมก็
เยอะ
เยอะเหมือนเดิมนะครับเก็บตัวมารวมๆทั้งหมดกี่วันรวมจากไฟที่ไม่ได้ชกเนี่ยกลายเป็นเดือนเลยนะครับผมครูปังครูซ้อมหลักๆมีใครบ้าง
มีพี่ทีมีพวกในค่ายหลายคนมากครับ
ครับผม
มีผัดกัน
นะครับผมอ่ะก็น้ำหนักนี้คุมมากี่โลทั้งหมดนะ
ประมาณ5-6 โลได้
5-6 โลได้คุมมา2รอบเนี่ย หลายแฟนคลับถามเลยว่าจะมีแรงไหมวันนี้
เว้น2อาทิตย์ผมว่ามีแรงครับ
ชัวร์นะหลายคนเขาก็มองว่าโอ้โหทำหนัก2รอบอาจจะไม่มีแรงแต่เรายืนยันว่ามีแรงแน่นอน
ครับผม
แล้วได้ดูเทปสิงห์พยัคฆ์มาหรือยัง
ศึกษาดูอยู่
เขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
ฝีมือครับตีนซ้าย
เจอจังหวะฝีมืองี้เราต้องแก้ไงอ่ะ
ก็เก็บโต้ครับ
เก็บโต้
มีจังหวะก็เดินครับมีก็ถอย
นะก็ดูจังหวะอีกทีเนาะนะครับแล้ววันนี้มีอัดฉีด มาก่อนชกไหม
ไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพี่ว่าเฮียตีจะมาไหมวันนี้
ถ้าจะมา
น่าจะมานะกำลังใจก็มีแน่นอน
ครับ
แล้วได้เห็นรูปร่างเขายัง
เมื่อวันผ่าน
เป็นไงดูเขาสูงกว่าเราตรงนี้จะเป็นปัญหาไหม
ไม่น่า
เพราะว่าก็อยู่ที่ชิงจังหวะกันนะแล้วเรื่องวงในอ่ะ ถ้าเกิดเขาจับอ่ะ
ผมดูคลิปเขาว่าไม่วงใน
เขาไม่ค่อยเล่นวงในเท่าไหร่โอ้แสดงว่าศึกษามาแล้วนะวันนี้ไม่น่ามีปัญหาฝีมือเหมือนกันอยู่ที่จังหวะเนาะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
22ครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
63ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไรครับ
ฝีมือครับ
ฝีมือซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงถึง100
170ครับ
เราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์ทั้งหมดเลย
ประมาณ100นิดๆครับ
ฝากพี่น้องค่อยเชียร์หน่อยครับ
ครับฝากคนอุบลครับแล้วก็ FC 799ทุกคนครับช่วยเชียร์เป็นกำลังใจครับ
ครับ
นี่ครับเนื้อตัวครับโอเคเอาน้ำไปด้วย
ผมสิงห์พยัคฆ์ที่ไม่ได้ทอง
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
126
ว่าเช้ามาเป็นไงเกิน
7
ตอนนี้ผ่านฉลุยนะเราซ้อมอยู่ที่
ที่ไม่ได้ทอง
บุรีรัมย์กี่วันรอบนี้ซ้อมมา
กับทางที่ครับ
ครูปามครูซ้อมเพียบเลยในค่ายนี้นักมวยตัวนี้20 คนได้ยัง
10 กว่าคนครับ
10 กว่าคนนะเราเป็นมวยประเภทยังไง
ฝีมือครับ
ฝีมือเห็นไหมชาญยุทธเขายังไง
ฝีมือเหมือนกัน
เขาเข่าได้อะไรได้เราในวงในเป็นไงบ้าง
ได้เหมือนกัน
ได้หมดนะเราสูงเท่าไหร่
171
ปล่อยเท่าไหร่น้ำหนัก
61 62ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
22ครับ
ผลงานนี่เราเคยมาชกที่นี่แล้วนี่กี่ไฟที่นี่
ครั้งเดียว
ครั้งเดียววันนั้นชกกับใคร
เพชรแปดริ้ว
เป็นไงวันนั้น
ชนะน็อกครับ
แล้วก็ นั่นล่าสุดไหม
ไม่ครับล่าสุดราชดำเนินแพ้ครับ
สามไฟหลังเป็นไงบ้างแพ้กี่ครั้ง
เพิ่งแพ้ไฟล่าสุดครับ
อ๋อก่อนหน้านั้นชนะมานะเอาของเรานี่เสริมมาอะไรบ้างชกหมัดอะไรนี่ครบ
ครับผม
เราได้ลอยกว่าไหม
ครับผมเรียบร้อย
เราสูงเท่าไหร่
171ครับ
วันนี้เป็นคนจากจังหวัด
ชลบุรีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากแฟนชาวชลบุรีช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับบ่ายนี้เต็มที่แน่นอน
กูเอกมารายการโอเคโชคดีน้องชายครับผม